สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับในช่วงของ แรงศรัทธาของทางช่องของเฮงเฮงแสง channel หรือก็ฝากติดตามอีกช่องหนึ่งครับ ไอ้ที่ว่า ก็เป็นช่องพระคือกันนะครับแต่ผมก็จะแยกออกเฉพาะเป็นช่องพระกับ เฮงเฮง channel ครับ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่2ที่ว่าทายยามมื้อคืน ทายให้เบิ่งให้ชมกันครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นเสมาหันข้าง หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ปี 2563 ถือว่าหลวงพ่อท่านได้สร้างออกมามากมายหลาย หลายรุ่น เพราะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ ให้ท่านสร้างให้เพราะว่าก็จะได้สร้างก็เพื่อว่าเฮ็ดนั่น สร้างนั่นสร้างนี่แหละครับร่วมบุญกันไป อันนี้ก็จะมาเบิ่งกล้องแรกเลยครับ ว่าจะเป็นจั่งใดเบิ่งไปสวยงามบ่ อันนี้ก็สิ เนื้อกระไหล ทอง ลงยาสามสีเหรอครับเหรียญเสมาอีกที่สวยงามเหรียญเสมาหันข้าง ว่าสวยงามมากๆ กล้องก็สวยงามครับ แห้งบ่ได้หัก อันนี้ก็จะเป็น หู ไอ้หูบ่เจาะครับนี่ครับ นี่ก็ถือว่าสวยงาม ลงยาขอบสีฟ้าข้างบนก็ดีเป็นสีแดง ไอ้ขอบ สีแล้วก็ กลางก็ดีเป็นสีเขียวถือว่าสวยงามครับ จีวรสีเหลืองสวยงามอีกเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์ที่ ลูกศิษย์ลูกหาได้สร้าง ให้ ท่านปลุกเสกถือว่าสวยงามอีกรุ่นหนึ่งผมก็ อันนี้ก็จะเป็นผมก็สิเหมามาแล้วครับนี่ครับ ว่าสวยงามนี่อันข้างเหรียญสวยงามมากๆก็จะเป็นยัน ประจำตัวของหลวงพ่อท่านนะครับ ก็จะมีโค้ด3 4 เนี่ย343บ่ เบิ่งบ่ค่อยนี่ปานใดล่ะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งบ่ค่อยชัดปานใด โคตรสวยงามมากๆ ถือว่าสวยงามอีกรุ่นหนึ่ง เหรียญสวยงาม อย่าเบิ่งไปเรื่อยๆครับศึกษาไปร่วมกันว่าผู้ใดมีข้อมูลดีจังใดจังใดก็ บอกกันเข้ามาได้ทักทายกันเข้ามาทักทายกันเข้ามาถามกันนี่นั่นกันไปได้ครับ ผมก็ ตอบได้ผมก็สิตอบแล้วครับ อันนี้ที่ตอกโคตรข้าง เอาเบิ่งอีกเหรียญหนึ่งครับว่า เดี๋ยวเวลาก็เบิ่งกันไปอีกเหรียญหนึ่งเหรียญคู่กันเบิ่งไป อันนี้ก็จะเป็น ลงยาขอบสีแดง ข้างบนก็จะสีเขียว ครับสวยงามอีกแบบหนึ่งลงยาสามสีอีก ก็จะเป็นเหรียญ อะไร ทอง ก็ขอโทษขออภัยอะไรครับเพราะว่าผมแบบโอ้บอกบ่ค่อยเก่งปานใด บ่ค่อยเก่งทางเรื่องนี่แต่ ความรู้บ่ค่อยปานใดครับแต่ว่าถือว่าชอบเป็นส่วนตัวนี่ก็ถือว่างามนี่แหละครับอันนี้จับกล้องจับงามมากเลย นี่เหรียญที่สอง สวยงาม ทางออกมาเลยสวยเหรียญเทมาที่สวยงามครับ นี่ก็จะเป็นโค้ด494สวยโอ้สวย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  สวยงามมาก เวลาชัดมันก็ชัดคักดีดีกล้อง เหรียญแรกมันบ่ชัด เหรียญนี้ชัดงามมากเลย ว่าอีกสวยอีกเป็นรุ่นหนึ่งเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อ ที่ได้สร้าง มา ไว้บูชากันครับถือว่าสวยงาม อายุ99 2563สวยงาม เอาครับ เบิ่งแตกต่างกันบ่สองเหรียญนี่ เบิ่งกันไป สวยงาม มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหล้วครับก็ขอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆว่า EP หน้าผมสิ มีพระ ไหนองค์ใดมาให้เบิ่งรุ่นใดของหลวงพ่อพัดหรือของวัตถุมงคลของหลวงพ่อท่านอื่นมาให้เบิ่งก็ขอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม